เชียงไปนานจังเลย นี่ แผนของเราจะได้ผลไหมเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ผลก็ ต้องตายแน่ๆแต่พ่อนะ ไม่ช่วยเลยนี่ลูกชายแท้ๆแค่บอกว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายแค่นั้นก็จบแล้วเนี่ย
ไป
เฮ้ยเป็นไงบ้างคุณเชียง
เรียบร้อยเรียบร้อย
พิมพ์การ์ดยัง
บอกเขาไปแล้ว
บอกไปแล้วไง
เรียนอะไรนะขอเรียนเชิง แขกผู้มีเกียรติ
มางานมงคลสมรส
มางานมงคลสมรสระหว่างนายราชันกับนางสาวแปด
เฮ้ย เจ้าสาวชื่อ
แปด
เฮ้ย เก๋ดีว่ะ
ชื่อแปดไม่ได้ชื่อเก๋
หมายถึงว่าชื่อเจ้าสาวอ่ะ มันดีอ่ะ
มันดีใช่ไหม
ใครคิด
กูเองแหละ
จริงเหรอ
เออ
ชื่อนางสาว
แปด
เป็ด
แปด
เป็ด
หางเสียงหน่อยหนึ่งหางเสียงยกหน่อยแปด
อ่ะ เอาเป็นว่ามึงแต่งแทนเลยป่ะ โอ้ยชื่อเจ้าสาวนี่และสวยป่ะสวยไหมน้องแป๊ด น้องแป๊ด
จะไปรู้มึงเหรอ
เอ้า
ก็มึงคนแต่งมันถามเรื่องมึงเนาะ
ก็บอกให้จัดการเลยเจ้าสาวก็ต้องหามาสิ
มึงก็หามึงจะให้กูหา
นี่ที่เตรียมงานไว้ที่บ้านเนี่ย
แล้วกูหามันไม่ถูกใจก็มาขัดใจกันอีก
เฮ้ย พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
เออไม่มีอ่ะ
เอาไม่มีเจ้าสาวเหมือนกัน
ไม่มีอ้าว
เฮ้ย
เวนตาย
แล้วการ์ดถึงยังเนี่ย
ถึงแล้ว
โอ้
ตายคู่ซะมั้งกูว่า
ป่านนี้กำลังมาแล้วมั้งเนี่ย
เออทำไม
แล้วไม่มีเจ้าสาวทำไงเดี๋ยวมาถึงเขารู้เลยว่าโกหกตายเลย เอาไงดีเนี่ยคุณเชียง
จะ แม่ว่างไหมมาเป็นแป๊ดให้หน่อย
เฮ้ย ไม่ได้ทำไม ยิ้มหวานเลยนะ
อ้าว
ก็เขินแล้วนะ
เขินมึงอ่ะ
คุณเชียง ไหนๆแล้วก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วนะ
กูมารถ
มันเป็นสุภาษิตคำบังเพย
บังเคยเหรอ
หมายถึงว่าในเมื่อเราลงเรือลำเดียวกันแล้วเนี่ยเราต้องช่วยกันให้ตลอดรอดฝั่งนะเพื่อนนะ
เออ ทำไง
ช่วยเป็นนางสาวแป๊ดให้กูหน่อยเถอะ
กูเนี่ยนะ รูปร่างกูหน้าพิศวาสไหม กูถามหน่อยเถอะ
ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะศัลยกรรมอยู่แล้ว
เออ คนงามเพราะแต่ง
คนงามเพราะแต่งเดี๋ยวแต่งไปอ่ะเดี๋ยว สวยเองแหละ นะตกลงนะเป็น
แน่ใจนะ
เอาหน่ะไม่มีเวลาแล้วขอบใจมากเพื่อนเดี๋ยวไปดูวันนี้ก่อนคสอ
ตกกระไดเพราะว่าโจรยิงกู เอ้
ดู
ย แต่ละมือแต่ละเวน อะไรก็ไม่รู้ให้ยุ่งไปหมด
ไปดูคสอมาแล้ว
อะไรคอสอ
ความสะอาดอะ
คอสอความสะอาด
ไม่มีเลย นี่
ไปดูที่ไหนมาเนี่ยมึงเอาอะไรมาเนี่ยฮะ
คสอ
เนี่ยเหรอ
เออเครื่องสำอางของ พ่อ ออกหลงชาติเขา
อ๋อพ่อเขาแอบแต่งด้วยเหรอ
อืม ก็เคยโชว์มากัน
ก่อนเป็นนางโชว์อยู่พัทยาใช่ไหม
ไปมีเมียเป็นนางโชว์ที่พัทยา
อ๋อ
ชอบจัดก็เลยซื้อเครื่องสำอางมาแต่งให้หน้าเหมือนเมียมั่ง
ที่ว่าเมียก็เป็นผู้ชายเหมือนกันนะ
อันนี้ลงแป้งก่อนเลย
อันนี้ลงแป้งนะ
เออ
เออ
นะ
แล้วมึงแต่งเป็นใช่ไหมเนี่ย
อืม
มึงแต่งเป็น
ก็ มันก็นั่นแหละอ่านเอาว่ามันมีวิธีใช้ยังไง มันไม่ยากหรอกโถแค่แต่งหน้าแค่นี้ นะ
นี่อันนี้มึงรู้จักกับศักดาทุบตึกปะ
แล้ว ใครอ่ะ
ที่เขารับทุบตึกอ่ะ
ตุ๊บ แล้วมันเกี่ยวกับอะไรแต่งหน้า
มึงทุบหน้ากูแรงมาก
มันก็เนี่ยแหละเดี๋ยวแป้งมันไม่เกาะ
หน้ากูก็อย่างนี้
นะ
มึงว่ามันจะออกเขียวไหม มันช้ำๆอะไรงั้นน่ะ
ไม่เขียวนี่ไหน
มึงเล็งอะไรเนี่ยจะลงเสาเข็ม
นี่ เดี๋ยวมันไม่เท่ากัน เดี๋ยวมันเอียง ได้ยังได้ยัง ได้ยัง
มึงก็ดูเอาสิ
เออ
กูเห็นไม่เล่า
ไหนอะ
มึงลงหนักไปมันทำไมกูลงตึงหน้าอย่างวะเนี่ย
คิ้ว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 
เขียนนะเหอะอะไรก็ได้เขียน
อืม เดี๋ยวกัน
ไอ้น้ำยาอย่างเก่าเลย
มันแห้ง
มึงเขียนให้ดีๆนะขอร้องละ
อืม
ยังไงกูก็ต้องสวยได้มั่งแล้ววะ พอกูเป็นเจ้าสาวมึงนะมึงแต่งให้กูไม่สวยมันก็เป็นหน้าเป็นตามึงไม่ได้นะ
เออ
แต่มึงเคยฟังเพลงนี้ไหม
เพลงอะไร
คิ้วโก่งดังวงพระจันทร์ใครกันมันหรือมันจึงได้โกง
เฮ้ย ปะโถ
อะไร
เดี๋ยวมันเลยคิ้ว
อย่าให้เลยสิอย่าให้เลยคิ้ว
เออ อยู่เฉยๆดิ
กูเว้ยมึงแต่งให้กูหน้าเหมือนไอ้นี่หน่อยสิ
ใคร
เขียนคิ้วกูให้เหมือนในปากกิจหน่อยสิ
มันเขียนยากไม่ได้อะ
มันจะได้ดังๆมาเขามั่ง มึงเขียนกูคิ้วคิ้วพอดีพอดีปะ
เออพอดี
พอดีแน่นะ
ไหน
ทางนี้ คิ้วโก่งดังวงพระจันทร์ใครกันมันหรือมันจึงได้โกง
เฮ้ย เดี๋ยวมัน คิ้วไม่เท่ากันเข้าใจปะ
ฮะ
เดี๋ยวคิ้วไม่เท่ากัน
มึงต้องเน้นหน่อยนะเพราะว่าคิ้วนี่คือมงกุฎของใบหน้า
เออ มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว เข้าใจปะ
ตาเติมไม่หวานช่างมันเถอะ ใช้คิ้วสวยอย่างเดียวพอ อันนี้ทำอะไรเนี่ย
ลบคิ้ว
นั่นมึงเขียนแล้วมึงก็ลบมึงเขียนแล้วมึงก็ลบ
ไม่ใช่
แล้วกูจะสวยกี่โมง
ลบคิ้วจริงไงเพราะว่าคิ้วผู้หญิงมันต้องเป็นทรงโค้งๆอ่ะ
มันไม่มีที่กันไง มีโกนไง
ไม่มี ไม่มี ถ้ามีให้กูกันไหมล่ะ
กลัวมึงปาดคอกู
เอา จมูก
จมูกหน่อยสิจมูกหน่อย
เออ นี่นะ
ปากนี้จมูกหน่อย
เออ มันต้อง สีแบบว่าแบบโด่งๆเบาๆแบบ
โด่งเบา
เกาหลีเกาหลีไง
โด่งเบาๆแน่นะ
จมูก ใช่
อย่าให้มันเข้มจัดนะ
ไม่ เข้ม
เดี๋ยวเขาจะนึกว่าจมูกกูเป็นรางรถไฟเข้า
เนี่ย
หน้าผากเป็นสถานี
นี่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 กำลังดี
มึงอย่าให้เข้มนะงานกลางวันน่ะ
อืม
กูขอร้องละแล้วเมื่อกี้ก็ไม่ลง ลอง เอ้ยมึงสนุกสนานอะไรของมึงเนี่ยฮะ
ดีแล้ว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 สวยเลยสวยสวย ดีดีดี เออแต่งหน้าเก่งเหมือนกันว่ะ เพลงอะไรร้องเพลงอะไร
มันการทำเพลงยังไม่มีเนื้อเป็นฮัม
เป็นฮัมไง อะไรเป็นลูกครึ่งไง
อะไรเป็นลูกครึ่งอะไรของมึง
ฮัมฮัม
ฮัมอะฮัม
ชื่อเหมือนฝรั่ง ฮัม
ฮัมซิกฮัมซิก
ฮัมแบบว่าเหมือนอึมฮัมเพลง
หัวกูไปเลยไป มึงจะไล่ขนาดเนี้ยนะ
นี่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 เออ นะหวานยัง ฮะ ไม่ลืมตา
มึงลงสีหนักไปเปล่าเนี่ย
ทำไม
ลืมตาไม่ขึ้นซะแล้ว
อืม ได้แล้วเหลือ
มึงแต่งหน้าให้กูตลกเปล่า
ไม่
แล้วทำไมคนเขาดูเขายิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยกันจังเลยวะ
ไม่มีที่ปัดแก้ม
ฮะ
ที่ปัดแก้ม
ไม่มีที่ปัดแก้มเหรอ
ขอบ
ใช้หลังมือได้ไหมหลังมืออะปัด
แปรงปัดแก้ม อืม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นิดนึงนิดนึง
อย่าให้แดงมากไปนะ
โอ้โหนี่ถึงต้องใช้นิ้วมาปัดแก้ม
แดง เดี๋ยวแดงมากเดี๋ยวแก้มกูกลายเป็นตูดลิงเข้า
เออ ไม่แดงหรอก
ไม่แดงนะ
ไม่แดงไม่แดง
แน่ใจนะ
แน่ใจแน่ใจ
ยังจำไม่ไหว เห็นเธอ มีเขา
ได้ฟังยังถามจริง
ยังไม่ได้ฟังเลย
อ่ะ
แต่ว่าตอน ปล่อย teaser มากูฟังแล้วมันติดหู
นะ
ติดหู
ไหนอ่ะ
ไม่ใช่
อ้าว
หมายถึงว่าเพลงมันฟังแล้วมันเข้าไปจำง่ายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เข้าใจไหม
ไหนสีทาปาก
สีทาปากอันไหนอ่ะ ถ้ามันไม่มีก็เอาคนอื่นมาเป็นก็ได้นะ
<laughs> สีทาปาก รอกันนะรอก่อนนะเอางี้ เปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวไปเอาสีทาปากให้ ใส่ได้ป่ะ
มันดูยุ่งยากจังเลยวะ
ไปถอด ชุดก่อนดิ
มึงก็ถอด
ถอดเลยถอดเลย
มึงถอดสิ
เออเอาให้
เออมึงถอดให้กูหน่อย แหมมึงนี่ใช้ง่ายจริงเลย
เดี๋ยว
แค่รูดให้กูแค่เนี้ย
มึงอย่าอยู่เฉยๆที่เดี๋ยวมันเลย
ถ้ามึงมีความสามารถมึงก็ต้องทาได้
เดี๋ยวมันเลย เดี๋ยว
มึงทาอยากให้มันเลอะนะมีขอบปากและทาง่ายตาย
เดี๋ยว
โอ้แม่ใจจะเป็นมาว่าเจ็บตามช่วงเมื่อไหร่ ช้ำช้ำไม่ไฟ
แล้วเธอ
ไม่เจอ แล้วเธอจะมีกับฉันมีอะไรมาชอกฉันมาแล้วฉันก็ได้เมตตากับเธอ
เป็นอะไรนะ แหมเราสำเนียงเสกโลโซซะด้วย
เย้
เออ ดี
นี่นะ
กำลังสวย
ถอดเลยนะ
อืม
ว่างก็ถอดให้กูหน่อยสิ
อืม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ฉีดสเปรย์ล็อกหน้าไหม
ฮะ
สเปรย์ล็อกหน้า
ไม่ต้องล็อกต้องแลกหรอก
ทำไมอ่ะ
กูไม่ได้อยู่นานนี่ ล็อกเฮ้ย
อ่า
มึงจะให้กูเป็นไหมเนี่ย ไม่เป็นแม่มเลย
อ่า แหมอย่าบ่นเลยที่
ไม่บ่นได้ไง
ครั้งแรก โอ้นี่ไง พวกอยู่ในนี้หมดเลย
อะไรวะ
ไม่เห็นไม่เห็น ไหนดูโถใส่เป็นปะเนี่ย
ใส่เป็นหน้า
ทำอย่างก็ไม่เคยใส่
มันต้อง เอาขาเข้าก่อน
หาเข้ากัน เออ มันก็ แต่มัน เออ แล้วมันต้องนี่หงายไป หงายเพื่อเอาตัว <laughs> เอ้ย อันนี้มันแขน เออ
ไม่เคยใส่อ่ะ
เออ มันดูให้ดีๆก่อนดิ เออ ใส่ไป แต่เอาขาลงไปทางนั้นเออ อย่างนี้อย่างเงี้ยเออ ได้ไหมได้ไหม โอ้โหชุดลายหมีซะด้วย
<laughs> แม่จ๋าด้านหลังเห็นหมีไหม มีลายหมีนะแม่เห็นหมีไหม
เห็น เห็นเห็น ได้ไหม
เออ
เดี๋ยว
ทางนี้กินเยอะไปหน่อย รูดไม่ค่อยขึ้น
นี่แหละนี่แหละแค่นี้พอ
เอาแค่นี้เหรอ
จะได้ไม่แน่นมากดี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 แล้วก็
เออ
อันนี้ถุงนอกต้องใส่
ถุงนอกคืออะไรอ่ะ
นี่ไงใส่สวมมือ
ใส่สวมมือ
ใส่ไปเลยถุงนอกถุงนอกเขาเรียกถุงนอกไง
ที่แบบว่าอ๋อเจ้าสาวในฝรั่ง
เออ ที่เขาใส่กันน่ะ
ที่เขาใส่ อ๋อ
เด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  ใช่ใช่
โอ้ดอกไม้จะซื้อมานั้นมาเสิร์ฟไหม
เห็นไหมล่ะ นี่ร้องไม่ได้ไม่ต้องร้อง เริ่มรำคาญ นะได้ไหมได้ไหมดีดี อะไร
ฝรั่งมันข้อมือยาวเหมือนกันนะเนี่ย
ถุงนอกเข้าใจป่ะ
ไม่มีร่องนิ้วร่องนิ้วอะไรอยู่
เออ อ่ะใส่วิกด้วย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
อะไร
ไอ้ชัน ถุงนอกมึงเหมือนถุงในกูเลยว่ะ
มันบังเอิญ
ไม่มีร่องนิ้วอ่ะ
ต้องไปผ่านิ้วก่อน
โถเอ้ยโถเอ้ยโถเอ้ยแม่นางนกขมิ้น เจ้าไปถึง
ใส่ได้ว่าเราวิกอะ
มึงให้กูใส่ถุงนอกซะแล้วอ่ะ
ทำไม
แล้วกูลืมใส่วิกก่อนนะ เวรเลยกู
อ้าว มึงทำอะไรเนี่ย ลูกชิ้นทำเหมือนว่า ตอนจับมะพร้าว <laughs> ลูกชิ้น นี่เดี๋ยวใส่ให้ใส่ให้ นี่นะนี่นะจับนะจับไปนะเดี๋ยว เหรอ อ๋อจะจบอยู่แล้วเชียว
พาพี่หลุนต้อนรับกูซะด้วย
แต่อยากดูน้องสาวแป๊บ
มาแล้วกระจกมากระ
ดูกระจกเลย นะ เอา ดูหน่อย
นิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
อีกนิดเดียวก็ไม่ได้ อีกนิดเดียวจริงๆ
ทำไม
ใครถวายคำนนเนี่ย เจ้าที่แรงมากเลย
ก็ไปยืนฉี่ที่ไหนมาถ้าไม่เข้าห้องน้ำ
เฮ้ยมึงอย่าไปไหนไกลนะ
อืม
กูชักกลัวตัวกูเองซะแล้ว
ดูได้ใช่ไหม
เออดูแล้วดูแล้ว
เดี๋ยวเรามาซ้อมกันหน่อยอย่าลืมนะชื่อแป๊ดนะถ้าเกิดว่าองค์ราชบุตรมาเนี่ย
เออเดี๋ยวกู
ต้อง
เอาละ
ทำให้เขาหมั่นไส้เขาไว้
ทำให้เขาหมั่นไส้เหรอ
ใช่จนกว่าเราจะแน่ใจว่าองค์ราชบุตรอัญเชิญ เป็นผู้หญิง ไม่รู้มาหรือยัง ไปเชียง
ไม่รู้สิ
เพคะ
แน่ใจรู้อยู่ที่นี่อ่ะ
ที่นี่แหละที่จัดงานเขาล่ะ
พระราชันนึกยังไงทำไมถึงได้แต่งงานไม่บอกเราเลยนะ
หม่อมฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่บังอาจและกล้าซะเหลือเกินแจกการ์ดกับพระองค์ท่านอย่างเงี้ย
ก็นั่นน่ะสิมันยั่วโมโหไง
มันลองดีเพคะ
แป๊ดจ๋า
จ๋า
แป๊ดรักพี่ไหมจ๊ะ
รักพี่จ้า
รักพี่เท่าไหน
พี่ราชันพี่ราชันค่ะ
ว่าไงจ๊ะน้องแป๊ด
ดูสิ
เนี่ยเดี๋ยวเราว่าก็จะเข้าพิธีอภิเษกสมรสอ่ะ เราจะได้เป็น แต่งงานกันใช่ไหมคะ
ดูสิมันได้ยินเสียง
แล้วเดี๋ย วเราแต่งงานกันพอเราเข้าหออ่ะเราก็ต้องมีอะไรกันใช่ไหมคะ
จ้ะ เอานะ ใช่จ้ะน้องแป๊ด
และเดี๋ยวเราก็แป๊ดก็ต้องท้องใช่ไหมคะ
ใช่สิน้องแป๊ดต้องมีลูกกับพี่ไง
โอ้ยแล้วถ้าเกิดแป๊ดท้องได้9 เดือนน่ะแล้วเดี๋ยวแป๊ดก็ต้องคลอดลูกใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
พี่ราชันช่วยแป๊ดคิดทีสิว่าจะให้แป๊ดออกทางไหนดีอ่ะ
<laughs> ก็ลองเบ่งอ่ะมันออกทางไหนก็ทางนั้นนะจ๊ะ
โหแบ่งแล้วเหมือนที่พี่ราชันได้ยินนะคะ
<laughs>
เสียงนั้นเลย
น้องแอดอ่ะ
ยั่วโมโห
ดีแล้วดีแล้วสวยจังเลยพี่ขอ
โอ้ย
นี่เหรอเจ้าสาว
หอม
มาโอ้
เฮ้ย
อย่าลืมนะ
ยไม่เอาค่ะ
จนกว่าจะมั่นใจว่าเป็นหนุนหมาที่ไหนมา
เฮ้ย
น้องแป๊ด
วิกพี่ราชันลงมา
<laughs> โอ้โห
ให้น้องของน้องเอง
ข้ามาเลยนะ
จัดการเลยไหมคะ
จริงเหรอ สวยมากจังเลย
อี
แต่พี่สวมแหวนได้ไหม
แป๊ะ จำได้ไหมฮะ
แป๊ด จะเดินไปต่อยใครนะ
หญิงโฉดชายชั่ว บัดสีบัดเถลิง
ไม่มียางอาย
รับไม่ได้
ไปไหนอ่ะ
ไปไหน กลับมา
ทนไม่ได้เพคะ
เนี่ย ยังไม่เลิกแล้วเป็นแบบนี้นะบอกให้กลับมาไง
เพคะ
ครับ
องค์ราชบุตรถวายบังคมพระยะค่ะ
นี่มันอะไรกันฮะราชัน
แหม
บอกมาเดี๋ยวนี้นะ
พี่ราชัน
ราชบุตร น้องแป๊ด
เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรอคะ
เฮ้ย นี่ใครเนี่ยฮะ
คนนี้องค์เป็น องค์ราชบุตรอัญเชิญเป็นเจ้านายพี่
ฮะ
เจ้านายพี่นะจ๊ะ
บุรุษท่านนี้เหรอ
แล้วก็ส่วนคนนู้นก็ ใช้วิจารณญาณเอาว่าเห็นเป็นอะไร
ดูมันใช้คำหยาบคายไหมครับทนไม่ได้เลย
เฮ้ย
กลับมา
โมโห
อีกนิดเดียวทนหน่อย
อีกนิดเดียวจะเลิกเหรอ
อีตัวเนี้ย มันจ้องจะขับบ้านอย่างเดียวเลย
ชื่อลูกชิ้น อันนี้น้องแป๊ดเป็นแฟนกัน
นี่เหรอเจ้าสาวนี่ไหนบอกว่าถ้าจะมีเมียให้หน้าตาเหมือนเดวราชบุตรอัญเชิญไง
ใช่ค่ะ แล้วฉันไม่เหมือนตรงไหนเหรอคะ
ไม่เหมือนทุกตรงเอาปากกามาวงก็ยังไม่เหมือน
ฉันก็มีจมูกเหมือนกันนะ
ฮะ
แล้วฉันก็มีตาเหมือนกัน
ไม่สวย
ฉันก็มีปากเหมือนกัน
ฉันไม่ชอบ
แล้วฉันก็มีหูเหมือนกัน
คือฉันไม่
อยากทราบนะอีแป๊ด
อะไรคะ
ไหนๆก็ไหนๆเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันเป็นลูกผู้หญิงเหมือนกัน อยากจะทราบนะ มึงไปเจอกับพี่
หุบปาก
เฮ้ยดูสิ
หุบปากของมึงเอาไว้
มันโปะยาสลบ
ว้า
ลุกมาก่อน
อันนี้ถุงนอก
อยากรู้จริงๆมึงไปเจอกับราชันที่ไหนแล้วมึงรักกันได้ยังไง
ว่า
ทนไม่ได้
จะไปไหน
เฮ้ยไปไหน
มันอยู่ตรงนี้
มาฟังใกล้ๆนี่มา
แม่งต้องลิเกอะไรต้องอยู่ใกล้ทางเข้าให้มากที่สุด
ถึงเขาเข้าไปก่อนก็ออกไม่ได้หรอกรถก็อยู่ข้างในสุด
ไปฟังเร็ว
เล่าสิเล่ามา
ฉันน่ะรักกับพี่ราชันตั้งแต่อยู่ปอเตรียมห้องกอแล้ว รักกันขนาดนั้นพี่ราชันสบายระบายสีอยู่เราก็ระบายสีอยู่แล้วเราก็ไปยืมสีกันแล้วเราก็มองตากันแล้วเราก็เกิดรักใคร่ชอบคอกันแล้วเราก็ตกลงเป็นแฟนกันนะ แล้วแต่ว่าพีคสุดเลยมึง
พิสูจน์ยังไงมึงเล่ามาสิ
พีคสุดมันงี้เว้ย
อะไร
เหมือนเด็กประถมคุยกับอาจารย์ใหญ่อยู่
นี่ค่ะมันอย่างนี้ค่ะคือวันนั้นน่ะมันเป็นวันที่แปดเสียตัวค่ะ
น้องแป๊ดจะเล่าอะไรน่ะ
เฮ้ย
วันนั้น
ยังมีวันเสียตัวอีกแป๊บ
จำได้ว่า
วันไหน
เข้าค่ายธรรมะ
โอ้โห
โอ้
อย่าบอกนะว่ามึงไปเชื่อมจิตกัน
ใช่พี่ราชันน่ะอาบน้ำด้วยกันกับแปดใช่ปะ แล้วพี่ราชันนั่นเหลี่ยมเว้ย
วิ่งทำไมอ่ะ
ยังไง
แกล้งทำสบู่ตก
ว้าว
ไม่ได้เป็นสบู่ก้อนนะสบู่เหลวว่ะ แปดก็ก้มลงไปเก็บโอ้ทีนี้พี่ราชันอยู่ข้างบนแป๊ดอยู่ข้างล่างทีนี้พี่ราชันก็เพลินเลย
อีสบู่เหลวนั้นยังอยู่ไหม
อยู่
กูขอใช้มั่ง
แน่
ไม่ได้
จะไปไหน
จะไปใช้กันตะป๊อก
เก่งมากแล้วมึงอ่ะ
โอ้ยอย่างนี้ อย่าใช้สบู่เหลวเลย
คนอย่างมึงน่ะจะเจอคนอย่างกู
ใช้น้ำมะพร้าว
นี่
อุ้ย ไม่ให้ใช้สบู่เหลวให้ใช้น้ำมะพร้าว
ให้กินให้กิน
อ๋อ
แพ้แล้วสิ
ดูสิ
นี่
โชย
อีลูกชิ้น
ดูสิ
ทำอะไร
กูถามมึงหน่อยเถอะ กูให้มึงทายว่ากูน่ะหงายมือหรือคว่ำมืออยู่
ใครก็จะทายถูกดูไม่ออกอันไหนความอันไหนหงาย
อันนี้กูคว่ำอยู่ค่ะ กูคว่ำจ้า ไม่ตายมึงไม่ตายงูไม่มีพิษ งูไม่มีพิษ
เหมือนมันจะรู้ทันว่างูฉกเรา
เอายังไงเนี่ยฮะ
เอาไงก็เอาพี่
บอกมาอยู่นี่เลยนะ
ก็บอกฉันต้องแต่งงานนะพี่
ราชัน
ก็บอกว่าไม่ยอมไงไม่ให้แต่งไม่ให้แต่งอะไรทั้งนั้นแหละ
เห็นไหม แป๊ดมาที่กันนะ
ทำได้ไงลูก
แต่อย่าเพิ่งอยู่กับตัวเองมาอยู่กับพี่ก่อน เห็นไหมสังเกตองค์ราชบุตรเป็นผู้หญิง
ดูสิลูกชิ้น
มาถึงนี่แล้วไม่ยอมให้แต่งเลยยังไงก็ผู้หญิงยอมแพ้ยัง
ยังไม่ยอม
อ่ะ
เขาจะมาแย่งพี่ราชันจะแปดนะ
ไม่ใช่หมายถึงเองยอมแพ้หรือยังว่าองค์ราชบุตรอัญเชิญเป็นผู้หญิง
เอากลายมาเป็นเพื่อนกับกูเฉย ตอนนี้เราคือคู่มั่นกันแล้วค่ะ
อีแป๊ดจะเอายังไง ฮะ
อุ้ยเรียกแล้วเรียกอีกแล้ว
เอาแบบนี้แล้วกันเดี๋ยวจัดการเองยืนเฉยๆนะไม่ต้องทำอะไรนะเข้าใจไหม
โอเค
ไม่ว่ายังไงอย่าปีปากบอกว่าเป็นกุนเชียงเข้าใจไหมตายกันหมดเลย
ขอถอดถุงนอกได้ไหมล่ะ
ไม่
ถูกต้อง
ใส่ไปก่อนอากาศมันหนาว
จะทำอะไรฮะ
องค์ราชบุตร
ว่า
กระหม่อมฉันต้องแต่งงานจริงๆพี่ค่ะแต่ว่าถ้าองค์ราชบุตรอยากให้กระหม่อมฉันยกเลิกงานแต่งงาน มันก็มีอยู่แค่เงื่อนไขเดียวเท่านั้นองค์ราชบุตรต้องทำให้ได้
ก็บอกมาสิ ว่าต้องการอะไรทำได้หมดทุกอย่างแหละ
ถ้าองค์ราชบุตรอยากให้หม่อมฉันยกเลิกงานแต่ง ถ้าอย่างนั้นองค์ราชบุตรก็ต้อง เป็น
จะยกเลิกก็ยกเลิก จะยังไงก็ยังไง จะพาขาไหนๆก็ไหนๆเอาคืนนี้เอาคืนพรุ่งนี้มารวมคืนนี้เลยไหม เอาทีเดียวสว่างไปเลยจะได้จบๆไปเนาะพรุ่งนี้หนูจะได้มีเวลาพักกันเนาะ
ลิเกนะอยากพักจังเลยแต่วันนั้นน่ะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวส่งตารางเดือนมิถุนาให้บอกไม่เอาไม่เอาอย่าเพิ่งส่ง
ให้ทำอะไรฮะ
องค์ราชบุตรต้อง ตัดหัวอีแป๊ดให้กระหม่อมฉันไม่ยังคะ
แค่นี้เหรอฮะ ง่ายนิดเดียว มา
โอ้โห โอ้โห ยั่วซะเหลือเกินอีแป๊บ
เยื่อแบบนี้ไม่กล้าฆ่าเลย
ตัดหัวไปเลย อีแป๊บ
อีเป็ด
ฆ่าเลยเพคะ
อ่ะไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะเข้ามา
โอ้โหไปไป
มึงไม่รอดแน่ กลับมา
ดูสิว่าอีแป๊ะจะหนีพ้นหรือไม่
กลับมาเดี๋ยวนี้นะ
เอาละครับ
เป็นไงบ้างเนี่ยคุณเชียง
แป๊ะ โอ้ เอ้ ไป
เฮ้ยตึ๊ด
อี
ตึ๊ด ตึ๊ด
อี
โอ้ สร้างความโกรธให้กับราชวงศ์เคย
อี อี เดี๋ยว ปล่อยอยู่นี่นะนี่อะไรกันเนี่ยฮะ
เอา
เอ้า
ดึงวิกแล้วไม่เลิกเหรอ
จะไม่เลิก
เอาเล่นต่อ
ยัง
เอา